เรา หน้าอะไรแก
Ladies and gentlemen สวัสดีลูกเสือทุกคนแล้วก็ท่านคุณครูทุกคนนะครับ วันนี้เราลูกเสือม.3 จะมาแสดงละครเรื่อง การมิติการข้ามเวลาของละครไทยและวรรณคดีไทยนะครับ
เราต้องเตรียมตัวมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ
พร้อมกันยังครับ
คือชั่วโมงเนี้ย
ถ้าพร้อมกันแล้ว เชิญรับชมการแสดงนะครับผม
เอาค่ายภาษาไทยเหรอ
ยังเริ่มใหม่ เลิกมามีนางลูกตาล
คนตายเลยค่ะ
ผู้ที่สูญเสียของแม่ผมไปแล้ว
แม่
แต่ก็ยังไม่ถอดใจเรียนจบปริญญาตรีได้ จนสามารถเปิดบริษัทเป็นบริษัทดูดซ่วม ดูดซ่วม มีวันหนึ่งนางลูกตาลนั้นได้เข้ามาดูดซ่วมในศาล นี่นะครับการดูดซ่วมแท้ทรูมันต้องดูดแบบนี้ครับ นี่ไงดูดของแท้ เอาผมคอแทนเลยพิธีกร
อะไรอ่ะ
ลูกตาลไปเจอกล่องกล่องหนึ่ง ลองเปิดเช็คดูสักหน่อย จู่ๆมีหนังแม่มดโผล่ขึ้นมา
เป็นอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
ก็แม่มดแสนสวยไง
หรอ มาทำไม
แกไม่ยุ่งเลยหีบสมบัติของฉันได้ยังไงเนี่ย
เอาเหรอ แต่ฉันดูสวบอยู่
ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ฉันจะสาปแก ให้แกหายไปจากภพชาตินี้โผล่ไปภพชาติอื่น
แล้วนางลูกตาลก็ได้ฆ่าไม่ติด อร่อยไม่ติด ไม่เกิดเป็นนางเอ้ย ลูกของนางนิทา สามี คือเศรษฐีหารักก้า และภรรยาคนคือนาง
มาได้แก
โฆษณาโฆษณา
โฆษณาโฆษณาครับพักโฆษณาโฆษณา
และภรรยาคนหนึ่งคือนางคณิถีลูกของนางอ้าย เศรษฐีธารกะทำอาชีพเป็นคนหาปลาแต่วันหนึ่งหาปลาไม่ได้เลย
เฮ้ยทำไมวันนี้ฉันหาปลาไม่ได้เยอะเลยอ่ะได้น้อยกว่าปกติอะเนี่ยช่วยฉันต้องไปถามใครสักคนหนึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวพี่
อะอะไร
ผมว่าทำไมปลาผมมันน้อยอะพี่
แค่นั้นพอแล้วจริงๆอ่ะ
แล้วทำไมปลามันได้น้อยแค่เนี้ย
มันมีแค่นี้พอได้แค่นี้ก็พอแล้วเหมือนกันนี้แหละ
เอาจริงเหรอแล้วมันแบงค์พีเหรอพี่
แบงค์ PNG นี่แหละ
PNG
เออ มุกไปแค่นี้
อ๋อเออโอเค
ไม่ต้องคิดมากแสดงก่อน เศรษฐีแล้วกันพยายามหาสาเหตุ
ผมเป็นพลังของผีนางเป็นตัวกาลกินีทำให้เราหา เป็นตัวจุดด่างดำเป็นตัวกาลกินี ตัวร้ายทำให้เราเศรษฐกิจไม่ดีเพราะนาง
ข้าต้องไปคุยกับนางหน่อยแล้วล่ะ นี่ แม่นางคณิถี เธอใช่หรือไม่ทำให้ข้าหาปลาได้น้อยลง
ไม่ใช่เจ้าค่ะข้าไม่ใช่ตัวกาลกินีนะเจ้าค่ะ
จริงเหรอ อย่าโกหก
ใช่ทำไมไม่ใช่
โอ้ชิต ตีตี ตี
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาวะเอาวะ
สิ้นลึกสิ้นลึก
เศรษฐีธนกะได้เอาศพของนางคณิษฐาไปทิ้งลงคลอง
ฮ่าสมน้ำหน้า
นางเพื่อนก็เสียใจเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวเราใกล้จะออกไปแล้ว นี่เราอยู่ฉากเลย
นางเพื่อนก็เสียใจ ส่วนนางคณิษฐานั้น
แล้วเดี๋ยว
ก็ได้เกิดเป็นปลาบู
เดี๋ยวจะแวะไปคุยกับพิธีกร
ว่ายน้ำ
อะไรสืบทอด
เบื้องคลอง
เดี๋ยว แวะไปคุยกับ
วันหนึ่งนางเพื่อนก็ได้เอาอาหารไปให้แม่ของนาง
ท่านแม่ข้าจะเอาข้าวให้ท่านแม่กินนะ
แต่จู่ๆก็มีเจ้าชายเดินเข้ามาพอดี
ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยว
อันนั้นบอกใช่ไหม
นั่นไงนั่นไง
ไอ้ผ้าขาวสีขาวเลย อันนั้นบอก
ท่านแม่ มีเจ้าชายให้ข้า
ด้วยความที่ดีใจที่
ไม่คือกูตกช้าไอ้เหี้ย
อากาศ
มันมีเพลงประกอบในกูแบบกูไม่ชินอ่ะ
ลมเสีย
ตรงนั้นแล้วก็แล้วกูส่งคลิปให้ไม่ได้ตก
อีนางเอื้อย มันนั่งทำอะไร งานการมีทำไมไม่รู้จักทำ
ตากำลังจะไปถึงนี่ไง ฉันแน่ไม่เห็นไง
อีนางพิรมนมารอแม่มึงขึ้นอืดหรือไง อะไรอยู่ในมือ เอามาดู อีอ้ายไปแยกมันมา
เอาแบ่งมา แต่นางเอื้อยไม่ยอมจะเอาแหวนคืนให้ได้
แหวนต้องเป็นของลูกกูเท่านั้น
ลงมาคืนมา
แม่อยู่ที่โก อยู่ที่แม่
ท่านแม่ออกข้าคืนมานะ
ไม่ได้อยู่ที่กูไอ้เหี้ย
ไม่ ต้องเป็นของลูกชายคนเดียว
โอ้ย
จะแหวน
ร้อนไอ้เหี้ย กูถอดเสื้อได้กูถอดละ
ทั้งสามคนตีไปอีกแล้ว
ย้าย ย้าย โอ๊ย โอ๊ยหลังแทบพังเลยเนี่ย
แสดงอีกรอบกูต้องทำให้ดีกว่านี้
น้อง
กระดูกพ่อใหญ่อยู่ไหน เหี้ยกระดูกพ่อใหญ่หาย
กระดูกพ่อใหญ่ดิ ลากไป
อ๋อฉันมาทองเอง
วันทอง ไม่เห็นแม่วันทอง ก็มีขุนช้างเดินเข้ามา
คุณแผน ไม่ได้ละผัวฉันตายฉันแต่งงานไม่ได้ ทำไมอ่ะ อีวุฒ ช้างของฉัน
ต้องเกลียนเอา
โอ้ยเชี่ยเลย
ท่านคุณออกรักแม่นายปานนี้
ดูใจ
เอะอะโวยวายเสียงดังอะไรกัน เสียงดังอย่างกับมาล่อ
หรือเปล่า
หยุดนะนางเด็กแก่แดดพวกนี้ แล้วแม่วันทองเอายังไงเรื่องที่จะแต่งงานกับท่านขุน
ก็คงต้องแต่งแล้วมั้งคะ รวยสักขนาด
เลือกดีๆนะ เตือนแล้วนะ
เอ๊ะแซมแรงมองคอตั้งนาน มาขนาดนี้แล้วเข้าไปหาคุณช้างเลย
คุณช้างคะ เล่นจ้ำจี้กันไหมคะ
เสกสองกล้องว่ะ มาติดตรงนี้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเสียว โอ้ยเสียวโอ้ยจุก
เชียมีจุกด้วย
เสียแล้ว
นี่ใครครับเนี่ยพอหนุ่มลูกงามมาเนี่ยเดียว
ข้าคุณแผนเอง
เฮ้ยเชื่อจริงแล้วคุณแผน
ใช่
โฉดูดิถ้าเป็นคุณแผนจริงต้องเสกใบมะขามเนี่ยให้กลายเป็นต่อได้
ข้าจะเสกไปหา
ไหนต่อ
รู้จักเปล่าต่อ10 ปีต่อมา
10 ปีต่อโอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่
ไอ้คุณแผนทำเว้ย เมียข้า
อ๋อ
ใจเย็น
ออยโจ้ออยโจ้
เฮ้ยเสียอยู่
ฮะ ไอ้คุณช้าง
อ๋อจะเสร็จแล้วอ๋อ
โอ้โห โอ้โหฉี่แตกแล้ว
เชียร์แต่ว่า เอายืนหรือเลื่อนเยี่ยวไอ้สัส
อ้าวไม่เชื่อมาดูอ้าว
เดี๋ยวต้องออกไปรอบสองไอ้เหี้ย
ฉันคิดว่าจะไม่ส่งไปคุณช้างแล้ว
ที่บอกว่า เล่นเรื่องให้ไงดูดิแบบไอ้ตีโอ้โห
ฉันเคยเป็นยังไงบ้าง สบาย
แม่นายเจ้าค่ะ
เราทำเมียพี่คุณแผนไง
เรื่องนี้มาทำอะไร
ตามหาเรือนพี่คุณแผน
อยากรู้เลยเรื่องคุณแผน
แล้วเขาอยู่ไหนอะ
ข้างในเจอเขา
พี่คุณแผนพี่คุณแผนคะพี่คุณแผนอยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะ เฮ้ย ควาย เห็นพี่คุณแผนไหม
จะต้องขึ้นอยู่ข้างใน
พี่คุณแผนพี่คุณแผนค่ะ
แม่นายเรา
อย่างนี้เป็นใครอย่างนี้เป็นใครแล้วแกเป็นใคร สารแหน่อะไรเป็นใครคุณแผนของฉัน มันตอบมาทำไม
เอาแล้วเขาก็นี่แหละไอ้สัตว์ใครไม่รู้
เจ้าวันนี้ วันนี้บริการนี้นะคะข้าราชการไม่เอาการทำงาน
ไปไป
วันวันทำแต่งตัวเป็นโหนไม่จะบริษัทตามมาเขาได้ทุกคน
แม่นายเจ้าค่ะ แม่นายใจเย็นเจ้าค่ะ
เฮ้ย ข้ามแล้วการงาน
ตกใจหมดเลย ถ้าทุกคนไม่อยากนอนหลับต้องเลยหนึ่งนะคะหนึ่งนอนครบ8 ชั่วโมง สองกินอาหารครบ5 หมู่ สามใช้ชีวิตให้มีความสุข สี่
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ห้าใช้ชีวิตอย่างมีสติ
ไม่ดี
พวกเราลูกเสือม.3ขอบคุณค่ะ
จะเอาเพลงอะไร
อย่างอ่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้เพลงแรกโคตรดีเลยอ่ะ